พรนะครับแม่พร นะครับแม่พรก็เป็นแม่ของน้องโอ นะครับสำคัญที่สุดเป็นนักกีฬาอะไรนะแม่นปืนเนาะน้องโอเนาะนะครับแต่พอดีน้องโอไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเพราะน้องโอ มีคุณแม่พรมีลูกชายคนเดียวนะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะมี4สถาบันของพวกเรานะครับก็จะมีสถาบันที่เดินทางไกลที่สุดก็เทคโนโลยีเลยบริหารธุรกิจปรบมือให้เมืองเลยหน่อยนะครับ เดินทางไกลเวลากลับก็จะกลับทีหลัง แล้วก็จะต้องวุ่นวายนิดนึงสำหรับการเดินทางกลับใกล้มาก็จะเป็นวิทยาลัยอีสานบริหารธุรกิจไหนนะครับอีสานบริหารธุรกิจนะครับ เป็นชุดที่แต่งมาเป็นชุดอะไรนะการ์ตูนใช่ไหมครับ ชุดการ์ตูนของเทเลทับบี้แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นชุดเทคโนโลยีนครขอนแก่นนะครับก็ปรบมือให้กับเทคโนโลยีนครขอนแก่น อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น พี่ใหญ่ก็คือเทคโนโลยีขอนแก่นบริหารธุรกิจนะครับก็เป็น4สถาบันของพวกเราแล้วก็มีสโมสรที่พวกเราก็คงจะเห็นทีมนำทีมเข้ามานะครับในการร่วมกิจกรรมกับพวกเราแล้วก็วันนี้ก่อนที่จะทำ เรียกว่าเริ่มต้นงาน ก็ขออนุญาตอย่างนี้นะครับ เราก็คงจะ รบกวนในเรื่องของ มี แล้วก็ในปีนี้ น่าจะเดือนกุมภาพันธ์ ขอนแก่นก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเขาเรียกว่าแข่งขันทักษะแข่งขันกีฬาโดยจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้าแล้วก็จะใช้พื้นที่จังหวัดขอนแก่นในการจัดการแข่งขันนั่นหมายถึงภาคอีสาน ทั้งหมดของวิทยาลัยจะมาแข่งขันที่ขอนแก่น แล้วใครชนะก็ได้เหรียญรางวัลใครมีผลงานดีก็ได้เหรียญทอง แล้วก็ปีการศึกษาหน้า ก็คือปี 2568 ต่อไปเนี่ยเวลาเรียนต้องเรียนอาจารย์นะครับว่ามันจะมีกฎหมายออกมาเขาเรียกว่าเป็นการเรียนออนไลน์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นั่นหมายถึงว่าเขาเข้าใจว่าคนมาเรียนเนี่ย ไม่มีเวลาหรอกครับไม่เหมือนพวกเราสมัยก่อนนั่นหมายถึงว่าเดินทางมาเรียนสมัครเรียนเสร็จอาจจะมีงานทำก็ไปทำงานแล้วก็ใช้ระบบออนไลน์เรียนหนังสือซึ่งตรงนี้เนี่ยภาครัฐก็จะบอกว่ามันไม่ถูกต้องแต่ส่วนหนึ่งที่เราเห็นเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเห็นเด็กเก่งกว่าพวกเราเยอะนะครับเขามีโทรศัพท์เขาก็ดูอะไรหลายๆอย่างมันไม่เหมือนสมัยงานจบมามีงานทำตัวเลขที่น่าเป็นห่วงที่สุดฝากเดี๋ยวนี้อุดมศึกษาเหลืออยู่แค่ 200,000 คนไปสมัครเรียน นั่นหมายถึงว่าคนไม่ค่อยไปเรียนปริญญาตรีคนมักจะหันมาเรียนอาชีวะก็เลยฝากพวกเราว่าในปีหน้าการศึกษาหน้าก็คงจะเห็นเด็กที่สนใจเรียนอาชีวะมากขึ้นผมก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับคณะกรรมาธิการว่าทวิภาคีเนี่ยถือว่าดีที่สุดจริงๆเล่ากันเป็นชั่วโมง ผู้รับอนุญาตเทคโนโลยีนครขอนแก่นนะครับ ก็จะมีรางวัลให้กับ ผู้ที่แต่งกายแล้ว เขาเรียกว่าวาร์ปหรือเรียกว่ามันดลใจกรรมการ หมายถึงว่าแต่งแล้วจะมีกรรมการให้คะแนน ประกาศผลวันนี้เนี่ยไม่เกิน3 ทุ่มนะครับต้องประกาศผลเพราะเดี๋ยวชุดแต่งกายที่แต่งมาคำพูดที่ได้ความรู้สึกดีนะครับด่าเขาไปเถอะเขาไม่สำนึกหรอกเขาว่างั้นนะครับก็คุยกันหยอกเล่นๆสิ่งที่ผมได้คุยเมื่อสักครู่ก็จะมีรางวัลให้และสิ่งที่หยอกกับแบรนด์เนี้ยก็อยากจะฝากกับพวกเรานะครับถึงแม้ว่าเราจะทำงานกันมาบางท่าน50 ปีขึ้นไปอย่างท่านอาจารย์พัลลภศิระจันทรศักดาพี่โม่เนี่ยอยู่กับวิทยาลัยเราตั้งแต่น้องก้าวยังไม่เกิดพวกผมเราไม่ได้รู้จักกันในฐานะทำงาน ต้องเรียนกับพวกเราว่าเราคงไม่ได้รู้จักกันเพียงแต่แค่รู้จักแค่ชื่อแล้วก็เจอหน้าก็อาจจะไม่ได้ทักทายกัน แต่สิ่งที่เราเจอกันวันนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันผมก็เลยขออนุญาตฝากทุกท่านว่าหลายท่านเรารู้จักกันมา 30-40 ปีสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าให้เลือก
ขอบพระคุณนะคะ นี่นางศักดิ์ศรีนะคะ อยู่บริหารธุรกิจนะคะ
ชื่ออาจารย์กุลพลจำเนียนนะครับ อยู่รหัสธุรกิจครับ
ชื่ออาจารย์กาญจนาขวัญภูลค่ะ บริหารธุรกิจค่ะ
ฟังเสียงเลยค่ะ มาสั่นให้สั่นขาดไปพอให้แม่เลยเด้งสู่เด้องานนี่อาจารย์กุลนิพุ่มบัวค่ะตบมือให้แน่ค่ะขอบคุณค่ะ เด้งขึ้นเด้ง
สวัสดีค่ะ อาจารย์นวาทภูมิเงินค่ะ
ปาชาค่ะ
คุณเมื่อกี้มีคนขอว่า บอกเลย
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากดู น้องพล
เต้นเดี่ยวเหรอ
น้องพลกับน้องเหมยเต้นให้ดู
เออ
และขอเชิญป้าป้า เป็นสะพานหมากรอ
อุ้ย กิ๊บมาแล้วกิ๊บมาแล้ว ค่ะใครอยากจะให้กิ๊บกับแดนเซอร์เชิญหน้าเวทีได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับการแสดงชุดนี้ได้รับการสนับ
We were sing a song with the good sound. In your life, I can anymore. It's your life, I anymore. We can be together and we live But the feelings there was better for you. And she go so you go. But you say you man that's nothing was so. You don't like that anymore. It's just like that anymore. You just like that anymore. It's just like that anymore.
Just right รักและไอ้โม Just right รักและไอ้โม
โอ้โหหอมปากหอมคอกันไปสักช่วงหนึ่งก็แล้วกันนะขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยข้างหน้าด้วยนะคะขอบคุณ
เธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ อยากถูกใจได้โปรดรักรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพสลาย ให้เธอ ทุกสุดท้ายไม่มีลูกมา หรอกนะคน
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเราถิ่นเกิดไกลบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลและหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลและหัวใจไม่ห่างขึ้นฮอดเด็กกองฟางขึ้นฮอดตอนนอนนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายช่างหลายใจบ่ได้ไม้วันเพลงมาแล้วรางวัลขอบคุณค่ะอยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวางเวงบ่ได้เกรงผีพายยังคงำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว เอาอยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจ ตัวเองว่า ไอ้ซุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยแอวมาถ้าหากว่าไอ้รับฟังนะจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของสาวบ้านไอเอง นี่เป็นเสียงร้องของสาวบ้านไอเอง ขอฝากบทเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เมื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกราน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะฟังใจยึดมันคือทอดแดนอีสานคือทอดข้าวจานทุ่งลุยลาย ไอ้ซุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยแอวมาเธอหากว่าไอ้รับฟังนะจัดรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงร้องของสาวบ้านไอเอง นี่เป็นเสียงร้องของสาวบ้านไอเองขอฝากบทเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลก ไม่มีใช่ เอา เอา เอา
แล้ว
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากลับนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลยช่วยร้องหน่อย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นจะตื่นเต้นเห็นแต่เฉยทำตีลูกเธออะซึมเมอยังเคยพี่เธอเอ้ย น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อย่าเพิ่งหมดแรงนะเต้นกันต่อเลยสุดยอดเลย จ้องตาก็แล้วยังไงดียิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย ทำตีลูกเสืออะซึมเมอยังเคยอะพี่โทเอ้ย น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ เฮ้ยโอ้โหแดนเซอร์ข้างหน้า เอาอย่าเพิ่งไปนะเต้นก่อน
ชาติก่อนเราเคยร่วมเคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจไฟรักร่วมทาง ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญต่อบุญไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าคงได้ปราณี ขอหอมสักสิบทีคนดีก่อนพี่จะจากไป ที่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล ที่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลั้งไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อาวรณ์ ถ้าพี่บวชเป็นแพะ มาลิ้นตะละโกนเจ้า ถ้าหากนงเยาใจข้าว ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ ฟังพร ขอลาก่อน มาบิณฑบาต
บิณฑบาต
ยาว ใส่เราพี่จะเอาไว้ก่อน ชาตินี้วันนี้
เขาจำเป็นว่าทิ้งว่าเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรขอทางละเลยอยากบอกจังเลยถึงวันที่รีบโทรหาเอาให้สาวๆค่ะขอเบอร์โทรคุยจะได้ยินเสียงรอสายจะได้ยินเสียงรอสายแต่ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนรักไว้ก็เอากลับไปใจเย็นรับสาย